ต่อจากคลิปเมื่อวานนะคือสรุปว่า
สรุปว่าอะไร
เมื่อวานไม่ได้ไปตลาดเก่าไปแต่ไปดูอัม
ไปแต่ไม่ได้ลงไม่ได้เข้าอ้ำเลย
ไปซื้อของ ใช่
ซื้อแต่หนมอย่างเดียวกินแต่หนมกัน
วันนี้เราจะมาทำรถกันนะคะทุกคน
นี่หนมบ้านตาเลน
ช้ามากเลย
ตาเลนซื้อหนมมานุ้งไม่มีใครกินเน่าหมดแล้ว
พูดจริง
อันนี้ตาแลกำลัง จะทำ
เน็ตช้ามากเลย
รถตัดยางนะคะ
อะไรเดี๋ยวช่วยคอยที
อะไรแล้ว
ตอนนี้ทุกคนก็
ต่ออะไรเธอไม่เข้าใจเหว
คือบรรยากาศร้อนมากวันนี้ ร้อนมากๆ
ถ้าพาไปดูรถใหม่ตาเลนหน่อยสิมีเบาะสีแดงสวยไหมสีน้ำเงินนี้
นี่ค่ะเราเพิ่งซื้อรถใหม่วันไหนนะ
คนซื้อมาวันนี้นะคะ
เราเพิ่งซื้อรถใหม่มาวันนี้นะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นมันเป็นรถพ่วง นะคะก็จะเป็นเบาะสีนี้นี่ สีน้ำเงินกับสีแดงนะคะก็นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ คือตอนนี้ก็คือตาแลกำลังจะตัดอะไรนะตาแลตัดอะไร
ตาเลนไม่ตัดแล้วตัดไม่เข้าเลย
สรุปว่า
ยาง มันแข็ง
ยางไม่ตัดแล้วนะทุกคน
ยางมันแข็งมากเลยค่ะ
ก็คือว่า ยางมันโคตรแข็งนะคะ
แล้วบทเพลงกันนะคุณ
เรามานั่งรถใหม่ตาเลนดูดิโอเคไหม
เปียเราไปนั่งนี่เปีย
มาค่ะพี่ได้ลองขับให้ดูนะขับเข้าป่าเลยนะน้องๆเข้าป่าไหมอยากเข้าป่าไหมมา น้องๆอยากให้พี่ขับเข้าป่าน้องๆคอมเมนต์มาเลยนะเดี๋ยวเขาจะไปซ่อมมา
เดี๋ยวพี่จะโดนกันไกลนี่แหละพี่จะโดนในนี้แหละโดนครีมนี่แหละ พี่อยากโดนครีมไหมเนี่ย
ไม่อยากโดนค่ะ
ถ้าอยากให้
นวดไปเลย
พวกเราไปเที่ยวไหนก็เม้นมาบอกได้นะทุกคนจะได้
ใช่
ไปเที่ยวทุกที่ที่ทุกคนเม้นมาบอกนะคะ
ถ่ายติดแต่หน้าตัวเองเลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่ติดใครเลยอ่ะอะไรวะพิธีกรติดแต่หน้าพิธีกรเลย
อะไรทำอะไรอะไรทำอะไร
มัดลวดหน่อย
ตอนนี้นะคะตะแลกำลัง มัสลวสนะคะ
มัดลวด ลวดภาษาอังกฤษถามว่ายังไง
มัสลวส
ลวด
มัสลวส
This is a ลวด ลวดภาษาอังกฤษ ลวดภาษาอังกฤษแต่ว่า This is a ลวด เข้าใจไหมทุกคน This is a ลวด
อยากจะบอกว่าพวกนี้นะคะ เราไม่อยู่นะทุกคนพรุ่งนี้เราไม่อยู่เพราะว่าเราไปอัมนะคะ เราไม่ได้เป็นพิธีกรให้ตาแลนนะทุกคน
ไปอำไหน
ให้ตาแลนเป็นพิธีกรคนเดียวนะคะ ไปอัมสวนค่ะ
อำในสวนน่ะ
ค่ะ
ไปตอนไหน
ไปตอนเช้าถึงตอนเย็น
โอ้ยทำไมไปเช้าเลยอ่ะ
ตอนกลางคืน ไปตอนกลางคืนเดินผ่านค่ะ
ไปนอนอ้ำเลยดีกว่ามั้งแบบนี้
เหนื่อยไหมตาแลนเหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้วเหงื่อแตกเลยเห็นไหม ให้ดู รถหน่อย ให้ถ่ายดูรถหน่อยดิโอ้
อะค่ะ
ทำมาใหม่เนี่ยเบาะ หลังคาพื้นสีน้ำเงิน เล่นแทบสีแดงแล้วก็มีสีขาวเป็นริ้วหน่อยๆนี่ ทุกอย่างใหม่หมด มีผ้ายางกันฝนด้วย สองด้านเลย ดูหลังคาก่อน ดูเบาะด้วยเบาะด้วย โอ้ยซ่อมไป3 เดือน 3 เดือนเพิ่งเสร็จ ซ่อมนานมากคันนี้ ไฟท้ายสองข้างเปลี่ยนไม่หมด ไฟท้ายสองชุด ทำซี่ไหม เปลี่ยนเล็กโครง เล็กก็เปลี่ยนไปได้หลายอัน หุ้มเบาะรถด้วย หุ้มเบาะมาอะไรเห็นด้วย ตะกร้าหน้า หนึ่งอัน อันนี้150 บาท ตะกร้า150 บาท สิ้นสุด14,000
14,000
ซ่อมไป14,000คันนี้ โอ้ย ฝรั่งก็ไม่มีปีนี้จะได้วิ่งแท็กซี่ไหมนี่ ไม่ต้องวิ่งฝรั่งแล้วเอาคนไทย วิ่งคนไทยดีกว่า บริการนะบริการรับจ้างนะครับสามล้อกุเรนพร้อมให้บริการแล้วไปวัดคนละ20 บาทครับ ถ้าไป วัดนี่คนละ20 บาท ถ้าไปกลับก็คนหนึ่ง40 บาท สามล้อ อย่าลืมเรียกใช้บริการรถโกเรนนะครับสามล้อโกเรน สมาเกาะคอเขามาทุ่งตึกมาหาอาจารย์จบมาเที่ยววัดทุ่งตึกอย่าลืม บอก พอขึ้นเรือปั๊บถามหาเลยสามล้อโกเรนแน่นอน นั่นแหละ FC โกเรนนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนโกเรนด้วยสามล้อ รับจ้าง อ๋อวันนี้ไม่ต้องกลัวอะไรกันเนี่ยบริการ ครบเครื่อง อันนี้รถใหม่ครับรถใหม่ แอร์เย็นเฉียบ แอร์เย็นเฉียบแล้วรถใหม่ อย่าลืมเรียกใช้บริการนะครับ ไปได้ไหม จะไปหลบก็จะไปไหนก็ ไปสบายแล้วกันเนี้ย บริการทุกระดับประทับใจ ไปวัดคนละ20 บาทนะครับไปวัดคนละ20 บาทนะครับไปกลับคนละ40 บาท
อย่า เขียนอะโคตรแรง
โอเคโอเคแค่นี้ก่อนฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลให้ด้วย